แม่ค้าทั้งนี้แม่ค้าผู้สาวทั้งนี้ นั่น
เด้อ
อันนั้นนะผู้สาวลูกสาวมายืนอยู่นำ
ลูกชายผู้แม่มาดิ
โอ้บ่โอ้สาวยังจะซื้อเจ้าเลย
ซื้อออน
สาวสาวอ่อน นี่ครับ
แม่
สาวอ่อนเด้อคนผู้จบผู้งามเด้ออยู่บ้านบึงหัวนาแม่นบ่
แม่
เมืองซีบังไฟครับหนุ่มไทยผู้ใดเห็นแล้ว อยากเห็นหน้าเพิ่นก็มาได้เด้อตลาดบึงหัวนา เมืองซีบังไฟสาวอ่อนครับ นี่ละเพิ่นเพิ่นขายปิ้งกล้วยอยู่นี่นี่นี่ มาอุดหนุนมาได้ปิ้งกล้วยจี้ข้าวโพดนี่ครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ เฮาก็สิเดินทางไปฟังสปป.ลาวอีกนะครับเพื่อไปทำคลิปนะครับ อ่าเอาเก็บภาพบรรยากาศ ของฝั่งสปป.ลาว วิถีชาวบ้านวิถีชนบทนะครับหรือว่าจะเป็นหมู่บ้านหรือว่าจะเป็นเมืองนะครับ ผมก็จะพา พี่น้อง เอฟ ซี ไปชมไปเบิ่งนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเขาได้ชมเบิ่งอีกนะครับทางสปป.ลาวเขานะครับว่า ชีวิตการเป็นอยู่มันเป็นแนวใดนะครับบ้านเมืองมันเป็นจังใดนะครับอ่าคล้ายๆกับเมืองไทยบ่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางไปเมืองใดแน่นั้นก็คอยติดตามเบิ่งนะครับ อ่าเส้นทางการเดินทางของผมนะครับคนล่าฝัน ชาแนล นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ ท่านใดที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ อ่าก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี สุขุทุกคนนะครับที่อ่าเข้ามาติดตามเบิ่งคลิปของผมนะครับ ผมก็จะไปสร้างคอนเทนต์สร้างคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับ อยู่ทั้งสปป.ลาวเฮาเพื่อเก็บภาพบรรยากาศมาให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ อ่าเก็บภาพผู้แสผู้สาวแน่นะครับสำหรับ หนุ่มไทยทั้งหลายนะครับ สนใจผู้สาวทั้งฝั่งลาวนะครับ ผมก็จะพยายามเก็บภาพผู้สาวหรือว่าสัมภาษณ์ผู้สาวมาให้เบิ่งให้ชมนะครับ แล้วก็ บางทีก็ เพิ่นมีเฟซมีหยังก็สิขอมาให้ เอฟ ซี เฮานะครับ ให้ได้ทัก ได้ขอเป็นเพื่อนเพิ่นแล้วก็ได้ทักได้คุยได้ ล่มได้โอ้ได้ล่มกันนะครับทางภาษาลาวเพิ่นว่าล่มนะครับภาษาไทยก็สิว่าคุยกันนะครับ อ่าก็จะ คอยติดตามเบิ่งนะครับว่าผมสิไปเมืองใดเนี่ยนะครับ สำหรับเที่ยวนี้นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้คือเก่าล่ะครับกดกระดิ่งให้นำนะครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ คอยติดตามเส้นทางการเดินทางของผมนะครับคนล่าฝัน ชาแนล นะครับว่าสิไปเมืองใดแน่นะครับเอาคอยติดตามเบิ่งนะครับ ถนน เส้นนี้นะครับก็กำลังปูยางนะครับ ออกจากเมืองท่าแขกนะครับ นะครับสิไปทาง เซโนไปทางสวรรณเขตนะครับ ตอนนี้ก็ เฮ็ดใกล้สิสำเร็จแล้วนะครับ อีกจักหน่อยก็ทางดีก็สิไข่แน่ละครับ อันนี้ออกจากท่าแขกมานะครับ สิไปทางเซโนนะครับ สิไปทางเมืองเซบังไฟเมืองไชยบุรีนะครับ เป็นกำลังเฮ็ดทางใหม่นะครับ บางช่วงก็แล้วแล้วบางช่วงก็ยังบ่แล้วนะครับ แต่ถ้าแล้วนี่ก็คือสิไข่อยู่ครับ ใครที่เดินทางไปเซโนไปปากเซไปสวรรณเขต ก็สิสบายแน่ต่อไปนี่นะครับ ช่วงนี้ก็บ่ทันแล้วนะครับเพิ่นก็ กำลังดำเนินการอยู่นะครับช่วงนี้ก็ได้ แต่อีกคิดว่าอีกบ่โดนก็คือสิแล้วนะครับ ทางเส้นนี้นะครับ ระหว่าง ท่าแขกมุ่งหน้าไปทาง สวรรณเขตนะครับ คิดว่าอีกบ่โดนก็สิแล้วล่ะครับนี่ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังแปลงอยู่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ กำลังแปลงทางอยู่ครับ ทาง นี่บรรยากาศรถโดยสารนะครับบรรยากาศรถโดยสารเพิ่นนะครับ บรรยากาศรถโดยสารเพิ่น รถโดยสารทั้งลาวยังมีคนขี่ด้วยครับ ผู้โดยสารก็ยังมีพอได้อยู่นะครับ ไปตามเมืองต่างๆนะครับ ไปตามบ้านนอก บางช่วงมันก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับบางช่วงก็แล้วแล้ว บางช่วงใดที่ยังบ่แล้วก็อาจจะขรุขระแน่นะครับ ทางนี้ก็ แล้วแน่แล้วนะครับ ก็ ดีขึ้นมาแล้วยังอีกบ่หลายนะครับปกติ สำเร็จแล้วครับทางเส้นนี้ ระหว่างท่าแขกออกมา เมืองเซบังไฟนะครับ นี่ก็จะเป็นถนนเส้นระหว่างท่าแขกสิไปเมืองเซโนนะครับ ก็จะมีโรงงานนะครับโรงงานดินจีนะครับอยู่นี่นะครับ อยู่ข้างทางนี่ออกจาก ท่าแขกมาประมาณสิบหลักนะครับ นี่ครับ มีโรงงานดินจีนะครับทางนี้ก็จะตรงไปทางเซโนนะครับ ไปทางสวรรณเขตนะครับ เอาก็จะตรงไปเซโน่นะครับ ชมวิวบรรยากาศข้างทางนะครับ สาวนักเรียนน้อยนะครับตอนนี้มันเลิกพักเที่ยง เลิกพักเที่ยงกลับบ้านกลับมากินข้าวนี่ สาวนักเรียนนะครับ นี่ครับ บ้านห้วย ห้วยสาด บ้านห้วยสาด นี่คือโรงเรียนบ้าน บ้านห้วยสาดนะครับ โรงเรียนบ้าน โรงเรียนมัธยม ห้วยสาด อ่าตอนนี้เขาก็เดินทางมาฮอดบ้านบึงหัวนานะครับ อ่าขี่รถจักรนะครับ มาจากท่าแขก จอดพักพอดีเห็นร้านเฝอนะครับ เดี๋ยวจะแวะกินเฝอกันนะครับ จะเดินทางต่อไปทางเซโน่กันละครับ อย่างแน่ไหมค่า
ขายเพอ
ขายเฝอกับหยัง
ขับปุ้นฮ้อนขับเปียกฮ้อน
ครับ กับปุ่นฮ้อนกับเปียกฮ้อน โอ้ เนี่ยเพิ่ง เฝอรับเป็นตาแซ่บอย่าง เฝอบ่ นี่ครับสาวเนี่ยรับมากินเฝอนะครับ สาวนี่จะจะอยู่บ้านนี่บ่
ผู้สาวแล้วว่าผู้สาวมากินเพอ
เป็นผู้สาวอยู่บ่
อ้าวผู้สาวแล้วยังบ่ได้ผัวได้
โอ้ ยผู้ผู้ ผมก็ว่าอยู่ผู้จบผู้งามมันก็ต้องผู้สาวละมาถ่ายผู้สาวเพิ่นมากินเฝอนะครับอยู่บ้านบึงหัวหน้านะครับผมมาเดินทางมาฮอดบ้านบึงหัวหน้าพอดี นะครับผู้บ่าวไทย เอฟ ซี ไทยสนใจบ่ผู้สาวบ้านบึงหัวหน้า สิถามซื้อให้สาวนี่จะซื้อหยัง
เป้
ฮะ
ซื้อปูเป้
ปูเป้นะครับสาวปูเป้เด้อเพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่มากินเฝอนี่ครับ นี่บ้านบึงหัวหน้านี่ นี่พอดีผมก็มาแวะมาพักกินเฝอพอดีก็เลยเห็นเพิ่นก็เลยเด้ ถามไทยเพิ่นได้ล่มเพิ่นนะครับถามข้าวถามข้าวเพิ่นไทยหลังหลังใด หลังงามนี่บ่ ว้าสะพอดอกเฮือนกับหลังงามคนกับผู้เจ้าผู้งามเพิ่นน่ะนี่ครับเฮือนเพิ่นหลังบางใหญ่ นี่ สะพอเพิ่นมากินเฝออยู่นี่ประจำแต่เฮือนเพิ่นอยู่ใกล้เนาะ เฮียนจบแล้วบ่สาวผู้พี่ ฮะ
แม่
จบแล้วนี่ครับเพิ่นนี่
เจ้าคนอยู่ไส
ผมบ่ ผมมาจากไทยคนละครับ
มาแต่ไทยคุณบ่อยู่บ้านไหน
อยู่สกลนครครับ
อยู่นครพนมบ่
สกลนครผมเลย
อยู่สกลนคร
เลยไปอีกสอง
ภูพานพุ่นแหละเนาะ
เลยไปอีก
เลยไปอีกบ่
ติดอุดรหุ่น
แถวโอ้ไก่เตอร์
ติด ติดจังหวัดอุดรหุ่นบ้านผมเลย
ไป
นะครับ
ไก่
เอาเอาคำแสบเรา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 คำแสบให้เบิ่งนะครับ <laughs> อัน สาวปูเป้ซื้อกับมวนคนกับงามชื่อว่าอยากขอ เฟซบุ๊ก ให้ผู้บ่าวไทยได้บ่เนาะ ได้เนาะโซ่ได้พอพอเวลาจักหน้อยนะครับ เดี๋ยวสาวปูเป้แล้วสิโซ่ Facebook ให้เบิ่งเด้อเบิ่งดีๆเด้อ เอฟ ซี ไทยเด้อผู้ใดอยากเป็นเพื่อนกับเพิ่นน่ะเฝ้าทักเข้ามาเด้เนี่ย ภาษาไทยอย่างดี อย่างไร <laughs> อ่านบ่ทัน มันอยู่ในคลิปแล้วล่ะครับ เบิ่งเอาโลดครับทักเข้ามาหาเพิ่นได้นะครับเด้อ สำหรับ เอฟ ซี ไทยหรือว่า เอฟ ซี ลาวนะครับ นะครับเมื่อนี้มีโอกาสได้แวะเข้ามาชมตลาดนัดนะครับบ้านบึงหัวนานะครับ เมื่อนี้ที่นี้ตลาดนัด ทุกวันพฤหัสบ่แม่ค้า
โดย
ทุกวันพฤหัสยามมื้อแลง นะครับพามาชมบรรยากาศเบิ่งนะครับ ตลาดนัด บ้านบึงหัวนานะครับมีสินค้าหลายอันหลายอย่างมาขายนะครับ ทางนี้ก็มีนะครับประเภท
เด้ยันก้อน
ประเภทปลอกหมอนหรือว่าเป็นผ้าเช็ดตัวนะครับหมอนเหมือนทางนี้
ฮ้อนเลยเนี่ย
ทางนี้นะไม่ค่าทางนี้ <laughs> สวัสดีครับนี่
โดยสบายดี ยังหอนไม่ขาก็หอน
ฮ้อนเนาะ
โดย
นี่ครับปืนนะครับ สินค้ามันมีหลายหลายอย่างเด้อทางนี้ก็ได้นี่
โดย
นี่คือตลาดนัดบ้านบึงหัวนานะครับ ผู้ใดมาเที่ยวทุกวันพฤหัสสิมีนี่ครับ อาหารสำเร็จรูปบ่ว่าจะเป็นผัดเส้น ข้าวรสซองเนาะนี่ทั้งผู้สาวผู้นี้ <laughs> แล้วกำลังหัดกำลังใส่ถุงอยู่นี่ถุงละจักพันละไหมค่ะ สิบสามพันนี่ครับเขา เขาแพ็คก็ได้นะครับข้าวผัดข้าวผัดกุ้ง ผัดไข่นะครับ นี่ครับมาได้ตลาดบ้านบึงหัวนานี่ สิมีทุกวันพฤหัส ยามบ่ายๆแรงๆเนาะเห็นไหมค่ะทั้งพี่ก็ จามกุ้งจามไอ้ฮอทดอกเนาะแม่ค่ะเนาะ นี่ครับร้านละอย่างสินค้าเล่าเนี่ยข้าวผัดก็ได้ อ่านี่ครับมาชมได้บรรยากาศ หมักสมหมักเกี้ยง อ่าทางนี้ก็ แม่ค้ามันก็ <laughs> ขายหมู <laughs> บ่ฮ้อนบ่แม่ค้า
ฮ้อน
<laughs> คือฮ้อนหนาวตาใส่เสื้อฮัดคักแท้
หนาวหนาวหนาว หนาวมือนี้หนาว
หนาวเต้ปาดสี่สิบสององศาได้หนาวอยู่บ่ <laughs> เบิ่งได้ครับเรามาขายหมูแต่รับปิดหน้าปิดตาคักคักอ่าแม่ค้าผู้สาวกันทั้งสองคนนี่ นี่ครับขายโลละจักพันจักแสนล่ะแม่ค้า
โลละแปดสิบบาทโอ้ยว่าเป็นแปดสิบบาท
<laughs> ว่าแปดสิบบาทก็พอซื้อแล้ว แปดสิบพันครับผมเนี่ยอยู่ตลาดบ้านบึงหัวนาเด้อนี่มาได้ ทางนี้กับหมูหมูอบเนาะแม่ค้าเนาะแม่นบอกหมูอบเนาะนี่แม่ค้าทั้งนี้ผู้จบผู้งามเลยครับเป็นค้าขายนี่แม่ค้าผู้สาวบ่เหรอ ว้าย ผู้จบผู้งามเด็กมาแต่บ้านใดเนาะนี่เนาะ อยู่บ้านนี่บ่ โอ้บ้านบึงหัวนานี่บ่ อ่าซื้อน้องหยังเนาะถามแน่
แฮม
น้องแพมนี่ครับ ผู้ใดอยากเห็นน้องแพมมาเด้อตลาดนัดบ้านบึงหัวนาเมืองเซบังไฟครับ ทุกวันพฤหัสเด้อสิเห็นเพิ่นมาขายหมูอบอยู่นี่นี่นี่เราขายหยังแน่นี่ อันนี้มันหยังอันนี้ คือกันเนาะ ขนมเส้นพร้อมบ่ บ่ไม่ยังสั่นนี่สั่น หมูมีแต่หมูทั้งนั้นเนาะ นี่ครับมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อนี่อยู่บ้านบึงหัวนา ตลาดนัด สิมีทุกวันพฤหัสเนาะ นี่ครับคนผู้จบผู้งามเด้อแม่ค้า มาได้เด้อนี่ ซื้ออย่างก็ซื้อแพมเนาะเราซื้อแพมนี่ครับคนผู้จบผู้งามเด้อสาวแม่ค้าซื้อแพม <laughs> ทั้งขายทั้งปลาน้ำจืดแล้วก็ขาย มาจากทะเลก็มี ปลาธรรมชาติก็มีปลาดุกปลาคอก็มี ได้นะครับทั้งนี้มาเลยครับ ทั้งพี่ก็ สินเฝอก็มีทั้งพี่มังไม้บักกะโพด <laughs> มาได้ทั้งพี่มังม่วงแล้วก็มีพี่ทั้งพี่เนาะแม่ค้าเนาะ
เออ
นี่ถุงละจักพันละแม่ค้า
ถุงละสิบพันมังม่วงถุงละสิบพันมักสลีกะสิบพัน
เออบักกะโพดกับสิบพัน สิบพันคือกันนี่ครับมาได้ครับตลาด
พันเสียหวานแซ่บใส่มักสลีกินดีหวานมะม่วงก็หวาน
อืมหวานบอกสลีสลีกับหวานมะม่วงกับหวาน
หวาน หวานมะม่วงก็หวาน
นี่มาได้เด้อครับเด้ออยู่ตลาดบ้านบึงหัวนา เมืองเซบังไฟแขวงคำม่วนเฮา ทางนี้ก็โลละสามสิบพันกีบนะครับหมักมังคุดเล่าทางพี่สาวนี่แล้ว <laughs> เรานั่งเบิ่งคลิปเดียวเบิ่งเฟซบุ๊กอยู่พี่ <laughs> อ่ามาอุดหนุนเราได้ครับนี่อยู่นี่ครับมังงอเล่าโลละสามสิบห้าพันนี่
แต่ก็แซ่บแซ่บหวานหวาน
นี่ครับ อ่าเรื่องเส้นเรื่องสายกับเรามีให้เด้อผู้ใดบ่มีเส้นมีสายก็มาหาเราได้นี่ <laughs> เรานั่งยิ้มอยู่นี่ <laughs> อ้าว สุกๆกันหมานเด้อแม่ค้าเด้อ ของหวานต้องมาหาผู้นี้ เราค่ากินเฟออยู่ <laughs> เราหิวข้าวเที่ยงเนาะแม่ค้า
ทากินเขา
อ่า
ปิดหน้า
นี่ครับเราขายของหวานเด้อ นี่นี่มาได้อยู่ตลาดบึงหัวหน้านี่ครับตลาดนัด ทั้งพี่ก็เป็นใส่กรอกเป็นไอ้มัมเนาะแม่ค้าเนาะ
บ่อยากบ่อยากเข้ากล้อง
บ่อยากเข้ากล้อง บ่ได้เข้าดอกแต่บ่เอาเข้าดอก
คอยบ่งามบ่อยากกล้องแตก
คนผู้งามคือยานกล้องได้ปะ อันนี้ครับเราขายเราขายเนื้อแดดเดียว เนาะแม่ค้า
ซื้อซอยนั่นติแหละ
เนื้อแดดเดียวแล้วก็มี
ให้แล้วต้องซื้อซอยนี่อ้วกเครื่องบ่หวานเจียวบองก็มีเด้อนี่เด้อ
ผม เพิ่นจะบอกแล้วก็มีเด้อ
เจียวบองเมืองหลวงพระบาง
เมืองหลวงพระบางคนน่ะเรามาแต่หลวงพระบางคนเด้
คอยบ่ได้อยู่หลวงพระบาง
อ่าบ่ล่ะเราอยู่ไทยนี่ล่ะเนาะแต่ว่าเจียบองเรามาแต่หลวงพระบาง เนื้อแดดเดียวเรา นี่มีหลายครับ ถ้ามืออื่นมือก็จะเป็นสองแดดสามแดดไป นี่ครับบรรยากาศตลาดบ้านบึงหัวนานะครับคนขายปิ้ง ขายจามลูกชิ้นจามเอ็นเนาะแม่ค้าเนาะ นี่หลายอย่างปลาหมึกก็มีไม่ละอะไรก็แม่ค้า
ไม่ห้าพัน
ไม่ละห้าพันนี่ครับมาเด้อที่ตลาดบึงหัวนานะครับทุกวันพฤหัส อาสิพาชมบรรยากาศนะครับทั้งพี่กับเสื้อผ้านะครับ พี่ทั้งพี่กับแม่ค้าขายเนื้อ
ขายเนื้อหมู
ซี เนื้อหมูเนาะ
อืมเนื้อหมู
เนื้อหมูอย่างเดียวนะแม่ค้าเนาะ
เจ้า
นี่โลละ
ขายเนื้อหมู
โลละจักพันละนี่
โลแปดสิบชิ้นสดสด
แปดสิบพัน โอ้เนื้อเรางามสดๆใหม่ๆครับพวกนี้นี่ เนื้อเราใหม่ๆงามๆเลยครับเอ่อก็สิเก่าในแต่ผู้ขายเท่านั้นล่ะ
งามชิ้นตัว
<laughs> อ่าไอ้โซ่กันหมานแม่ค้าเอ้ย อ่าเสื้อผ้ามาทั้งพี่ประเภทเสื้อผ้าประเภทของใส่ของสอยมาทั้งนี้ทั้งพี่ทั้งแม่ค้าทั้งนี้
มีแต่คนงามๆเนี่ย
แม่ค้าทั้งนี้มีแต่ผู้งามเนาะพุ่น
โทรหาไอ้แก้วหน่อยค่ะ
นี่ นี่แหละโดยเฉพาะผู้ใส่กลุ่มนี่ผู้งามอยู่ดีนี่
สวยคนงาม
ผู้สาวอยู่บ่
ผู้สาว
นั่นผู้สาวอีหลีเด้อเนี่ย กันผู้งามๆแม่นรถผู้สาวรถ
แม่น
อามาอุดหนุนแล้วได้เด้อครับเด้ออยู่มุมนี่ล่ะอยู่ตลาดบึงหัวนาทุกวันพฤหัสบ่
แม่น
มาแต่ว่าทุกวันพฤหัสบ่เจ้า
จ้า
อันวันธรรมดาไปขายใส่ล่ะ
ขายตลาดน้ำม่วงขายตลาด
โอ้แต่น้ำม่วงน้ำหุ่นบ่
แม่น
อืม มื้ออื่นบ่วันศุกร์บ่
มื้ออื่นวันศุกร์
แล้ววัน วันใหม่ก็ไปหม่องใหม่ไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆบ่
ไปตลาดใหม่มุ่งไปเรื่อยๆ แม่น
โอ้ไปเอง
ไปเอง
ขับรถไปเอง
ขับรถไปเอง
โอ้คือเก่งแถวว่า <laughs> ว่ายังหาว่าว่ายังหาคนขับให้บ่ <laughs> เนี่ย
เพิ่นว่าสิหาคนขับรถให้เขาว่าว่ายันไป
นี่นี่นี่ บรรยากาศนะครับเด้อสิน
ดอกพาไปทางอื่นนะ
สินค้า <laughs> ยันเจ้าบ่พาไป
เออ
บ่
ค่อยบ่มั่นใจตัวเองนะค่อย
บ่โอ้ยข่อยพาไปบ่เป็นดอกข่อยบ่จักข่อยบ่ได้อยู่บ้านนี่
เอาขยันค่อยพาจะไปทางอื่นนะ
<laughs> ว่าแม่นอยู่คันเจ้าพาไปก็สิแม่นแล้ว มาทางนี้ก็มีสินค้าหลายอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นรองเท้า ผู้หญิงผู้ชายได้เบิดนะครับนี่ครับมาทางนี้
เจ้า
นี่แม่ค้าเพิ่นกำลังจัดกำลังวางของอ่าเรากำลังนับทุนเราอยู่ <laughs> ทุนเราเท่าใดแล้ววะเรากำลังเบิ่งอยู่นี่ เอาขายได้หันก็จะเป็นกำไรเหรอแล้ววะ <laughs> นี่หมวกแล้วมีแต่แบบงามเด้อครับเด้อนี่อยู่ตลาดบ้านบึงหัวนานะครับเมืองเซบังไฟ แขวงคำม่วนเฮา อามาได้ครับมื้อนี้วันพฤหัสสิมีตลาดนัด สิมีตลาดนัดยามมื้อแลง นะครับ อ่ะ ผมไปส้มบรรยากาศนะครับ ลุกไปใส่แล้วเนี่ย ลุกไปส่งคนบ่ เอาน้ำไปใส่ละ ว้าเขาจ้างบ่ โอ้ค่อยไปค่อยไปสนามมันสิเฟือดสิเบิด <laughs> เอาผักตะกอนสนะมันเฟือดเนาะบ่มีฝาปิดติ โอ้บ่มีมันก็เฮียแล้วเอาเอาค่อยๆไปเด้อ ค่อยๆไปค่อยๆไป ตลาดด้านหน้าก็จะเป็นจังซี่แหละครับประมาณนี้แหละ ตลาดบ้านบึงหัวนาเฮา นี่ครับ อันนี้ว่าแม่นหมากกระทันเด้อจะไปเข้าใจว่าหมากกระทันได้นี่ หมากม่วงครับหมากม่วง <laughs> ม่วงปลาบ่
ใคร
ม่วงไข่ม่วงไข่นี่เบิ่งไกลๆนึกว่าหมากกระทันไอ้บักพุทรา นมสดน่ะนะ ไข่มดแดงก็ยังมีพอได้กินอยู่เด้ครับอยู่ตลาดบึงหัวนาเนี่ย มีทั้งไข่ตรงไข่รีบไข่ น่ะมีเบิดไข่ฝา มีหอนแม่เป้งหุ่นน่ะบ่มีแต่พอเป้งเนาะ
โดย
<laughs> นี่ครับมาได้จานละจักพันละไหมคะ
ห้าสิบ
ห้าสิบพัน
โดย
นั่นห้าสิบพันครับคิดเป็นเงินไทยกับประมาณแปดสิบบาท
แม่นแล้ว
แปดสิบกว่าบาท อันนี้น้อยอย่างน้อยคือสดสดใหม่ๆ
หนอแวง
เปียกๆซุ่มๆอยู่
ล่าง
<laughs> นอระแวง <laughs> นอระแวง นี่ครับ
เกี่ยวเกี่ยวไก่
บรรยากาศบ้านบึงหัวนานะครับตลาดแม่เนี่ยราคาอย่างน้อแม่
ไปซัก
โอ้ขายผักนี่ครับ หน่อไม้ก็มี เอ๊บักกะทันโอ้บ่แม่นบักกะทัน บักม่วงไข่
ซื้อแน่
นี่
จ่ายจะท้ายแล้วร้านไม่ซื้อ
ผม <laughs> ผมไปพักอยู่เฮือนพักแล้วเพิ่นผักหวานก็มีเด้อทั้งพี่ ขายสบายขนาดแม่ค้าก็ไรนอนขายเลย <laughs>
ได้ขายดีนะพวกเรานอน
ขายดีจนได้นอนขายแล้วก็ได้เอ้า ไอ้โซกโซก
แต่ก็แก้ไขกันไปช่วงนี้มันฮ้อน
ไอ้โซกโซกกันหมานแม่ค้าไอ้อ่ะมาแม่ค้าทั้งนี้แม่ค้าผู้สาวทั้งพี่ นั่น
เด้อ
อันนั้นนะผู้สาวผมลูกสาวมายืนอยู่นำ
ลูกชายผู้แม่มาดิ
โอ้ว่าบ่โอ้สาวยังจะซื้อเจ้าเลย
ซื้อออน
สาวสาวอ่อน นี่ครับ
แม่
สาวอ่อนเด้อคนผู้จบผู้งามเด้ออยู่บ้านบึงหัวนาแม่นบ่
แม่
เมืองซีบังไฟครับหนุ่มไทยผู้ใดเห็นแล้ว อยากเห็นหน้าเพิ่นก็มาได้เด้อตลาดบึงหัวนา เมืองซีบังไฟนี่สาวอ่อนครับ นี่ละเพิ่นเพิ่นขายปิ้งกล้วยอยู่นี่นี่นี่ มาอุดหนุนมาได้ปิ้งกล้วยจี้ข้าวโพดนี่ครับ มีหลายอย่างมาแต่เก่าบ่เห็นเจ้าเพิ่งมาขายติ
หักก็มาขาย
นี่มาหลายเทื่อแล้วได้มาแวะหลายเทื่อแล้ว นี่ครับ สาวอ่อน คนผู้จบผู้งามเรียนจบแล้วบ่
จบแล้ว
จบ เรียนจบจะจะโดนแล้วบ่
จบโดนแล้ว
อ๋อจบมเจ็ด
แม่
โอ้เราจบมเจ็ดนั่นเด้อครับเลยเรียนเก่งอยู่ได้ อ่านี่ครับมาอุดหนุนเราได้เด้อกล่องละจักพันละนี่
สิบพัน
กล่องละสิบพันสิบพันนะครับนี่ครับ นี่ครับ ทั้งนี้ขายยังล่ะท่าแม่ทั้งนี้ขายบังหอย
กล้วยมะกล้วยสีเขียว
กล้วยเนาะ กล้วยยังล่ะนี่
ตองมะกล้วยสีเขียว
สุกเขียว กล้วยยังล่ะซื้อกล้วย
กล้วยงาว
โอ้โหสุกแล้วมันบ่แต่ว่าสีเขียว
สุกแล้ว ผักมะเขียว
อ๋อ นี่แหละครับกล้วยสุกเขียวเด้อ เดี๋ยวสิว่าเราขายกล้วยดิบบ่แม่นได้ กล้วยเราสุกแล้ว
แล้ว
<laughs> อันห่อหยังละแม่นี่
น้ำผัก
ฮะ
น้ำผัก
น้ำผัก
ผักผักกาด
โอ้สมผักกาดนะบ่ โอ้ห่อจังซี่ติ
มันแห้งเฮ็ดแห้งเลย
โอ้แห้งโอ้แต่เป็นสมผัก
น้ำผักใส่แก้ว
อืม โอ้ขายห่อเท่าไหร่ล่ะนี่
สามห่อนี่ห้าพัน
สามห่อห้าพันครับนี่ครับ ผักซีดาแล้วบอกกับมี อันนี้มากมากต้องเนาะ <laughs> นี่ครับมาได้อยู่ตลาดบึงหัวหน้าเด้อ นี่ มาซื้อซอยแล้วในแม่เฒ่าเนี่ยเรามาขายอยู่นี่ ว่า มะม่วงเจ้าใดขึ้นหน่วยใหญ่แต่นี่ <laughs> ว่ามันบักฮุงอะ <laughs> มะม่วงอหย่างว่าหน่วยใหญ่แต่พอ ว้า นี่นะ
แค่ที่ใหญ่แล้วนี่
เขียดแห้ง
ทำได้วูแล้วประกาศเนี่ยแหละ
เขียดน้อยก็มีเขียด สมรักก็มีเขียดโม่นี่
เออหอยบุมี
นี่ มาทางนี้ จีมัน นี่แม่ค้าแล้วนั่งคำทะเนิงเทิงนี่
ฮ้อนฮ้อน
เราฮ้อนเทิงฮ้อนอากาศก็ฮ้อนแล้วก็มานั่งผิงไฟจีมันอยู่นี่แล้วก็ได้เออเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วเนาะ อ่ะมาทางนี้ก็
น้ำนี่ก็เกี่ยวเกี่ยวมามาหาอยู่
ปลาแดก นกหนูปูปีกมีทั้งนี้เนาะคอ เจ๊คนสวยนี่ก็ยังมาขายอยู่คือเก่า
จ้า
<laughs>
เบ้ให้เป๊ปซี่ให้กินนะดู
เจ๊คนสวยคนงามแล้วก็มาขายคือเก่าครับเบิ่งแล้วต้มอีหยังอันนี้
ออมนกออมนก
ออมนกว่าซั่นโอ้ออมนกเด้อมีฮอดออมนกเด้อ กินแล้วบ่ขนาดขึ้นคือว่าตัว
กินแต่กล้วยแข็ง
นั่น
ออมนกเป้า
<laughs> ออมนกเป้ากิน
กินแต่กระเดาได้เลย
<laughs> กินแล้วก็เดาได้เลยแล้วอ่ะ <laughs> หมูม่วงแล้วครับปาดบงหุงอร่อยหน่วยบ้างไงพุ่น อ้าวนี่ครับมาได้ตลาดบึงหัวนาที่เก่านั่นแหละครับ เมืองเซบังไฟ
ไก่หัวเด้อ
น้ำอ้อยน้ำอ้อย นะครับ ดูปลา ปลาแห้งผักกระแยงมีเบิดทั้งนี้อยากได้ปลาแห้งก็ได้อยากได้ผักกระแยงก็ได้ นี่เนาะแม่ค้าโลเท่าใดก็ปลาแห้งนี่
โลเท่าไหร่
โลละสามแสนนี่ครับนี่ปลาแห้งเรา มาได้นะครับนี่ อันนี้สิเป็นน้ำผึ้งเนาะ
น้ำผึ้ง
นี่ตุกละเท่าไหร่แหละตุกใหญ่นี่
แสนแปด
แสนแปดนะครับประมาณสามร้อยบาทครับ ของแท้เลยล่ะครับนี่ น้ำผึ้งแท้ละตุกน้อยนี่ก็สิ แปดสิบพันนี่ครับ มีอยู่ตลาดบึงหัวนาครับ เมืองเซบังไฟ คือเก่าครับ คูปลาคูเอียนนี่ ปลาคอเต็ม
อยากกี่อะไรนี่นะ
อยู่ในคูเลย
ปลาคอ
เออ
นี่
ปลาคอเจ้าบ่
โดย โลเจ็ดสิบ
<laughs> โลเจ็ดสิบพัน นี่ครับปลาคอเล่าลำ โตบักใหญ่ บางพี่ก็มีแต่คูปลาทั้งนั้นครับนี่ นี่ปลาแห้งนอ
ซื้อร้านไอ
นอสารเนาะ นี่นอสาร
มันชอเด่น
นี่ครับ ปลารถตลาดแล้วก็มีอ่ะปลาแห้งก็ได้บางหอยจูบหอยอะไรก็ได้ทั้งพี่
ได้ครบหมด
แม่ค้าทั้งนี้ตอนนั่งทะเนิงเทิงพิงใช่ครับมันแค่แล้วเราก็ <laughs> อยู่แล้วล่ะมือนี้ นี่ครับปลาข้อน้อยปลาเข็งได้นะครับนี่ตลาดบึงหัวหน้าเฮามีได้อยู่ในกินลาอันลายอย่างอยู่เด้อ ผู้ใดมากับมาแวะได้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับเมืองเซบังไฟนี่แหละนี่ ไข่ตรงไข่ฝาไข่รีบแม่เป้งพ่อเป้งบ่มีมีแต่แม่เป้ง
พ่อเป้งอะไรไม่ว่านะ
<laughs> พ่อเป้งบ่อยู่แล้วเนาะ <laughs> มีแต่แม่เป้งมาขาย <laughs> เอามาได้นะครับ ตลาดบึงหัวนานี่ครับทั้งพี่กับแม่ค้าสามคนพี่ นี่นั่งรอลูกค้าอยู่เฝ้ามาเด้อพี่ ปลารสปลาแห้งปลาคอแห้งแล้วก็ได้พี่นี่ หอย หอยเก็บกี้เนาะ แม่นบ่แม่ หอยเก็บกี้หอยจูบเอามาได้นะครับอยู่ตลาดบึงหัวนามีได้กิน หลายอันหลายอย่างอยู่ครับ มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับนี่ครับ เอ่อเข้ามานี่สิพ่อรถนะครับ นี่ใกล้ๆติดถนนหมายเลขสิบสามนี่ครับทางสิไป เอ่อจากท่าแขกสิไปสวรรณเขตนะครับเด้อนี่ สิมี ทางหน้าก็สิมีเดินจอดรถนะครับนี่ครับ ผู้ใดมากกับแวะเข้ามาได้นะครับนี่ ตลาดบ้านบึงหัวนา เมืองเซบังไฟ แขวงคำม่วนครับ เอาสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นำด้วยครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ